สวัสดีค่ะ สวัสดีจากวิมานบอนสีจ้า วันนี้อากาศดีนะคะ เป็นช่วงหน้าหนาว หน้าหนาวตอนหน้าร้อนนะคะ อุณหภูมิ 16-18 องศานะคะ ช่วงเมษา ฟ้าฝนวิปริต ตอนนี้บอนสีเราก็กำลังงอกใบใหม่นะคะนะเห็นไหมมุมนี้เมื่อก่อนประมาณเดือนที่แล้วนะคะ เหลือแต่กระถาง แต่ก็ยังมีส่วนที่เป็นกระถางล้วนๆอยู่นะคะ ยังไม่งอก แต่พวกที่เริ่มงอกก็เห็นไหม เห็นเริ่มมีใบขึ้นมาแล้ว เดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆมาเปิดถุงชายชลดูนะคะ ว่าหลังจากที่เราใช้เปลือกไข่แล้วก็ให้ปุ๋ยไปนางป้ายเป็นยังไงบ้าง เนี่ยเอาออกมาแล้วนะคะ ปกตินางอยู่ในถุงนะคะโอ้ยหมดขึ้น ปัญหาของการเอาไปไว้มุมหน้าบ้านใต้แสงไฟก็คือแมลงนะคะ แมลงช่วงกลางคืนมันหล่นลงมาในถุง แล้วก็ตามด้วยมดนะคะ เดี๋ยวจะได้เปลี่ยนถุงให้เนี่ยนะ เดี๋ยวเปิดถุงนี้ก่อน เดี๋ยวจะเอาออกมาให้เพื่อนๆดูนะคะสาเหตุที่ต้องเอามันอบไว้ก่อน เพราะว่าเคยเอามันออกมาข้างนอกแล้วนะคะ แล้วใบเขาเป็นแบบคอพับคออ่อนเลยนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าที่บึงกาฬลมแรงมากนะคะ บ้านริมหนองกุดทิงเนาะลมแรง เราก็เลยใส่ถุงอบไว้ เพราะว่าพออบดูแบบใบเขาตั้งชันขึ้นนะคะ เดี๋ยวจะเอามาดูกล่องนี้ก่อน นี่มาวางหน้าบ้านเลย ตัวนี้จะเป็นชายชลที่ซื้อมาประมาณ5 เดือนที่แล้วนะคะ ซื้อมา1ใบสองต้น ต้นหนึ่ง1,400ต้นหนึ่ง1,300นะคะ เป็นชายชลที่ถ้าทุกคนเคยดูคลิปเก่าๆก็จะรู้ว่าพี่บัวตามตั้งแต่มันกระถางละ150 200เราก็ว่าแพงนะตอนนั้นเราเข้าวงการใหม่ๆ ประมาณ9 เดือน 10 เดือนที่แล้วเนาะแต่ช่วงมันพีคมากๆรู้ไหม เรายอมลงทุนควักเงินซื้อ ในราคาใบที่แบบยังไม่บานเลยนะ1,400แต่มันเห็นแดงมานะคะ อีกใบ1,300ขี้ใบมันแล้วแต่แต้มนิดนึงนะคะ แต่พอมาอยู่กับพี่บัวมันโตเร็วมาก แต่ว่าไม่ป้ายสักใบ ไม่ป้ายสักใบก็คือป้ายมาจากเขาใบเดียว มาอยู่กับเรา6 7 8ใบออกมาใหม่นะไม่ป้ายเลยนะคะ เลยมีเพื่อนๆแบบแนะนำสูตรให้นะคะ ก็เข้าไปดูสูตรในกลุ่มบอนสีต่างๆเนาะว่าวิธีการที่จะทำให้บอนสีป้ายทำยังไง เพื่อนหลายคนก็แนะนำปุ๋ย แนะนำเปลือกไข่แนะนำสูตรผงชูรสอะไรบ้างนะคะ แต่พี่บัวเลือกใช้สูตรเปลือกไข่นะคะ เพราะว่าเรากินไข่ทุกวันอยู่แล้วเนาะใช้เปลือกไข่ตำละเอียดแล้วก็มาโรยตรงนี้นะคะ โรยแล้วก็รดน้ำ ในขณะนั้นเราก็ตัดใบที่มันแก่ๆทิ้ง ยอมเสียใบทิ้งไปเลยนะคะ ปรากฏว่าใบแรกที่เขาขึ้นมาเนี่ยนะคะ มีป้ายมาจึงนึงนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ใบที่สอง ใบที่สองไม่ป้าย ใบที่สามนะคะ ป้ายมานิดนึงตรงมุมแต่ว่าใหญ่ขึ้นกว่าใบแรกนะคะ นี่ใบแรกที่ป้ายมานิดเดียว ใบนี้ป้าย ส่วนใบที่สี่เนี่ยป้ายเยอะมากนะคะ ยังไม่คลี่เลยแต่ว่าเห็นแล้วว่าป้าย เดี๋ยวจะมาดูอีกต้นหนึ่งนะคะ อีกต้นหนึ่งเอาออกมาแล้วนะคะ ต้นนี้ป้ายมาจากเขาแล้วก็ที่ออกมาใหม่จะเป็นแบบนี้หมดเลยค่ะ ก็คือเขียวนะคะ จนนึกว่ามันแผงไปแล้ว ถ้าเราไม่เห็นว่ามันป้ายมาจากเขาหนึ่งใบ เราก็คงคิดว่ามันคงเป็นชายชลแผงนะคะ แล้วดูความแดงเขาสิ คือใบหลังๆที่ออกมาจะไม่ป้าย แต่ว่าจะแดงแบบเนี้ย แดงแบบแทรกไปในพื้นใบนะคะ ซึ่งมันเหมือนกับชายชลที่มันแผงเนาะ เราก็เลยตัดทิ้งหลายใบเลยตัดทิ้งเนี่ยเหลือใบสองใบนี้ไว้ ปรากฏว่าใบที่สามที่เขาแทงออกมานะคะดึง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 โอ้ ดูสิคะเพื่อนๆ ป้ายมาก ป้ายแดงมากนะคะ ดูดิ ก็เป็นบอนสีชายชลที่เราซื้อมาในราคาที่แบบแพงมากสูงลิบลิ่วนะคะ ซึ่งช่วงนี้ก็เห็นชายชลก็ราคาเหมือนกับเบาลงแล้วนะคะ หลักร้อยเนาะไม่ใช่หลักพันใบเดียวนะ แต่ก็ไม่เสียดายหรอกนะคะ เพราะว่าเราชอบเนาะเราก็กะว่าเราจะปลูกไว้ตรงต้นนี้จะเอาไว้ตั้งแม่นะคะมันอายุ5 เดือนแล้วจากชิ้นผ่าน่าจะลงหัวแล้วมั้งอาจจะเป็นหัวเล็กๆนะคะ อีกสัก2 เดือนจะลองล้างหัวดูนะคะว่าเขามาอยู่กับเราครึ่งปี หัวเขาใหญ่แค่ไหนเนาะเพราะว่าบอนสีหลายหลายชนิดที่เราซื้อจากชิ้นผ่านะคะ มาอยู่ที่นี่เลี้ยงแค่3 ถึง 4 เดือนนะคะ ลงหัวนะคะ สามารถแบบเอาไปผ่าเป็นชิ้นเล็กๆ ขยายพันธุ์ได้อีกนะคะ นี่ก็เป็นชายชลป้ายแล้วเอามาอวดเพื่อนๆแค่นี้นะ โอ้ดีใจจังเลย ใครอยากดูชายชลก็แวะมาดูที่วิมานไม้ได้นะจ๊ะ โทรมาก่อนนะ เพราะว่ามันไม่มีหน้าร้านนะคะปลูกไว้ที่บ้านต้องโทรนัดก่อนนะ เดี๋ยวไม่อยู่ เดี๋ยวไม่เจอกันจ้า แค่นี้นะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พี่บัวด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย